สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูน้ำพริกผัดอกไก่ มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ก่อนอื่นต้องคั่วพริกแห้ง หอมแดง กระเทียมให้พอหอมก่อนนะคะ จากนั้นนำมาตำให้พอแหลก พอได้เนื้อตำที่ต้องการแล้ว ให้ใส่อกไก่สับลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้ทุกอย่างเข้ากัน มาเริ่มทำน้ำพริกกันค่ะ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อน ให้ใส่เครื่องที่เราตำลงไปผัดค่ะ ผัดให้เนื้อไก่พอสุกทั่วกัน แล้วปรุงรสด้วย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมะขามเปียก เติมน้ำเปล่าได้นิดหน่อยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมะขามเปียกแบบขวดค่ะ ใช้เพียง 1 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 15 มิลลิลิตรค่ะ ก็จะได้โซเดียมประมาณ 28 มิลลิกรัมค่ะ อ่านข้อมูลโภชนาการประกอบด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำพริกก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาต้มผักกันค่ะ ให้เลือกผักกลุ่มโพแทสเซียมต่ำที่โรคไตทานได้ ในคลิปนี้ใช้ผักกาดขาว ข้าวโพดอ่อน มะเขือเปราะ นำผักลงไปลวกในน้ำเดือด 3-4 นาทีค่ะ จากนั้นนำมาแช่ในน้ำเย็นเพื่อให้ผักไม่นิ่มจนเกินไปค่ะ พอผักสุกแล้วนะคะ ก็จัดเสิร์ฟคู่กับน้ำพริกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกผัดอกไก่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คลิปนี้มารีวิวหนังสือกินดีไตดีอายุยืนค่ะ เล่มนี้มีเมนูอาหารคาวหวานรวม 136 เมนู มีถึง 200 หน้า ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย หนังสือพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ตมันคมชัด ขนาดหนังสือเป็นขนาด A4 มีสารบัญแยกหมวดหมู่ชัดเจน เล่มนี้จะบอกถึงว่าไตคืออะไร ค่าต่างๆที่โรคไตต้องรู้ การคำนวณโปรตีน พลังงาน และน้ำดื่ม ผักผลไม้ที่ทานได้ทานไม่ได้ และยังสอนการอ่านฉลากข้อมูลโภชนาการอีกด้วย เมนูอาหารแต่ละเมนูบอกคุณค่าทางโภชนาการต่อ1เสิร์ฟ ทั้งพลังงาน โปรตีน และโซเดียม พิเศษด้านหลังเล่ม หากท่านต้องการดูคลิปทำอาหารในรูปแบบวิดีโอ เพียงสแกน QR Code ก็สามารถดูคลิปได้เลย เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพย่อมสำคัญมาก วิธีที่ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือการเลือกรับประทานอาหารค่ะ ข้อมูลที่โรคไตต้องรู้สรุปมาให้อยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ